ความเชื่อผิดๆของใครหลาย ๆ คนน่ะที่เขาเข้าใจว่าแบบถ้าสมมติว่าเราอยากจะขาวอ่ะให้เราทาครีมให้มันเยอะๆเราถึงจะขาวใช่ไหมคะจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะคะ หลักการคือถ้าจะเปลี่ยนแบบจากการทาแบบเยอะๆอ่ะให้มาเป็นแบบว่าทาบ่อยๆดีกว่า เพื่อที่จะให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ผิวเรามันสุขภาพดี ทีนี้ มันเหมือนกับว่าคะ โอเค จุดเริ่มต้นของผิวที่ดีพวกนี้มันคือความชุ่มชื้นทุกคน ถ้าสมมติว่าผิวของเราเนี่ยมันแห้งกร้านมันไม่มีความชุ่มชื้นอย่างเงี้ย มันก็จะเหี่ยว มันก็จะหมองคล้ำ มันก็จะไม่สดชื่น ตัวบูสเตอร์ส้มตัวนี้ค่ะ หลักการของมันก็คือ มันจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนเลยอันดับแรก เนื้อ shea butter แบบนี้ ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปอ่ะดูใกล้ๆแบบนี้นะต๊อก เนี่ยค่ะ พอทาไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรามันนุ่มมากๆ ชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เรามีสารสกัดนะคะ หลาย ๆ ตัวเลยที่ช่วยในเรื่องของแบบความกระจ่างใส เป็น whitening โดยเฉพาะ อยากที่จะผิวขาว ผิวเนียน ผิวสวยเนาะมันไม่ใช่การทาครีมเยอะ ๆ แบบนี้ ทาให้พอดี และทาบ่อยๆ เช้ากับก่อนนอน หรือใครที่ผิวแห้งมากๆ ก็อาจจะมีระหว่างวันทาไปก็ได้นะคะใครสนใจอยากผิวสวย ผิวเนียน ผิวใสแบบจ๋านะคะ ก็ใช้เลยค่ะบูสเตอร์ส้มตัวนี้ค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัว รักแร้ง่ามขาง่ามก้นตูดเติดก็คือหายดำรอยยุงกัดน้ำเหลืองไม่ดี ก็จะทำให้กลับมาเนียนกระจ่างใสด้วยนะคะ กระปุกละ 390 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยซื้อ 3 กระปุกลด 180 บาทนะคะ จาก 1,170 ไม่ขาย เหลือเพียงแค่ 990 บาท ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีทั่วโลกเลยค่ะ